คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่ คนนะครับนำเพิ่นมาเป็นไม้มงคลนะครับปลูกหน้าบ้านนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะครับแต่เพิ่นก็มีนะครับสรรพคุณดีๆคือกันนะครับ นั่นก็คือนะครับต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับพี่น้อง ครับต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับจัดเป็น พันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับขนาดเล็กนะครับมีอายุหลายปีนะครับมีความสูงของต้นประมาณ 0.5 นะครับหรือถึง 2 เมตรเลยพี่น้องนะครับลำต้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3.2 นะครับถึง 3.7 นะครับเซนติเมตรนะครับพี่น้องกิ่งก้านแตกแขนงนะครับตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับพี่น้องนะครับปลายกิ่งโค้งลงนะครับกิ่งและก้านนะครับมีขนนุ่มนะครับสีเทานะครับ ถึงสีน้ำตาลอ่อนนะครับขึ้นหนาแน่นนะครับพี่น้องส่วนเปลือกนะครับของลำต้นมีสีน้ำตาลนะครับค่อนข้างเรียบนะครับขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับมีเขตกระจายพันธุ์นะครับในประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็เวียดนามนะครับแล้วก็ลาวนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนะครับพบได้ทุกภาคของประเทศไทยนะครับโดยพบขึ้นทั่วไปในทำเลเลี้ยงสัตว์นะครับหรือสาธารณะนะครับตามพื้นที่ป่านะครับหรือว่าป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าเต็งรังต่างๆนะครับ หรือว่าป่าดิบนะครับความสูงตั้งแต่นะครับไกลระยะน้ำทะเลจนถึงประมาณ 1,300 เมตรนะครับพี่น้องนะครับสิพบต้นของเพิ่นได้นะครับพี่น้อง ครับสรรพคุณประโยชน์เลยดีนะครับของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับก็มีกันนะครับ ครับส่วนเปลือกของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับ เพื่อใส่เป็นน้ำดื่มนะครับรักษาโรคตานะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนรากของเพิ่นนะครับมีรส จืดเฟื่อนนะครับ ใส่ต้มกับน้ำดื่มนะครับเป็นยารักษาอาการผู้ป่วยทางจิตนะครับหรือว่าอาการเพ้อนะครับกล้ามเนื้อสั่นกระตุกนะครับอาการ ชักนะครับในเด็กทารกนะครับหรือว่าอาการปวดฟันนะครับเลือดจับตัวนะครับเป็นลิ่มนะครับส่วนรากของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ใบของเพิ่นนะครับมีรสจืดนะครับซอยต้มนะครับ ใส่ต้มกินน้ำดื่มนะครับแก้ไขนะครับขับปัสสาวะนะครับพิการนะครับ ไข้จับสั่นต่างๆนะครับพี่น้องนะครับส่วนใบของเพิ่นเด้อนะครับก็ส่วนดอกของเพิ่นนะครับเป็นยาแก้อาเจียนนะครับกับเปลือกของลำต้นของเพิ่นนะครับเป็นยาแก้โรคท้องร่วงเด้อพี่น้องนะครับนำมาต้มนะครับกินนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับแก้ปวดท้องนะครับท้องอืดท้องเฟ้อได้คือกันนะครับพี่น้อง แล้วก็เปลือกของต้นของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับแก้อาการตกขาวนะครับ หรือว่าตกเลือดนะครับในท่านสตรีนะครับพี่น้องแล้วก็ ทางอีสานนะครับสิใส่รากของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับเพื่อเป็นยา แก้โรคตับพิการนะครับแล้วก็บรรเทาอาการตับทำงานผิดปกตินะครับพี่น้องนะครับ สิใส่นะครับทั้งต้นนะครับปรุงเป็นยาตับพิการนะครับพี่น้องแล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับใส่ปรุงเป็นยาขับพยาธินะครับใบไม้ในตับนะครับแล้วก็ใส่เป็นยารักษาแผลผุพองนะครับแผลหนองต่างๆนะครับพี่น้องได้ดีเยี่ยมนะครับส่วนใบของเพิ่นนะครับแล้วก็รากของเพิ่นนะครับนำมาตำนะครับแล้วก็พอกบริเวณที่ปวดนะครับปวดเคล็ดขัดยอกต่างๆนะครับพี่น้องนะครับปวดบวมอักเสบนะครับเพิ่นสิซอยได้นะครับพี่น้องแล้วก็รากนะครับหรือเปลือกของเพิ่นนะครับมีสรรพคุณในแก้โรคบวมนะครับหรือว่าแก้ปวดอักเสบนะครับ ได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็รากของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับเพื่อเป็นยาแก้ปวดเส้นปวดเอ็นปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะครับพี่น้องนะครับได้ดีเยี่ยมเด้อนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับผสมกับราก30นะครับหรือว่ารากกา3ปีกนะครับรากดูกอึ่งนะครับรากหมกมันนะครับหรือว่ารากหางหมาจอกนะครับ ใส่ต้มนะครับเป็นน้ำดื่มนะครับแก้ ล้างคุณไสยนะครับหรือว่าล้างมนต์ดำนะครับพี่น้องนะครับมีอาการผอมแห้งนะครับใจสั่นนะครับ เวลาเพ้อคลั่งนะครับและร้องไห้นะครับพี่น้องเพิ่นสิซอยได้ดีเยี่ยมนะครับครับประโยชน์นะครับของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับจัดเป็นพันธุ์ไม้มงคลนะครับ สิใส่ในเมื่อเขาขึ้นเล้านะครับหรือว่าเขาขึ้น ยุ้งฉางนะครับพี่น้องนะครับใส่ยอดนะครับเกล็ดปลาช่อนนะครับนำมากินสดๆนะครับกินเป็นผักจิ้มนะครับมีรสฝาดมันนะครับและขมนิดหน่อยนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นสิ กินได้สดได้คือกันนะครับส่วน ยอดนะครับของเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นสิมีโปรตีนนะครับใยอาหารสูงนะครับแล้วก็มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะครับหรือว่าโพแทสเซียมนะครับนี่ก็คือประโยชน์นะครับ เกร็ดความรู้ดีๆนะครับพี่น้องนะครับนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับครับฮักกะไลถืกใจกะแชร์คนละไพ Channel เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คนละไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ